สบายดีครับผม พบพ้อกันยามบ่ายๆ อีกแล้ว มาแต่ตกปลา ปลา
มาแต่หาอยู่หากินครับ
ตกปลา
ตกปลา
ปลาสูดบ่ได้มื้อนี้เนาะ
ได้อยู่ครับ ปลาสูดน้อย
โอ้
กินเหลือบ่ได้ ปลาสูดน้อยกินเบ็ด
โอ้โธ่ ปลาก้า ปลาหมอช้างเหยียบเพิ่นเอิ้นเนาะ ปลาเนาะ ได้การเนาะ เมื่อวานนี้ตัวใหญ่ๆ หลุดน่ะ
โอ้ย ใหญ่ โอ้ย หลาย
ตั้งสี่ห้าตัวพุ้นเลยเนาะ
โอ้ย สิหลายอยู่ มื้อนี้ได้ตัวน้อย น้ำมันหลาย
น้ำหลายช่วงนี้เนาะ
ไปบ่
ฝนตกได้ซะเมื่อคืนนี้
เออ น้ำพรูท่วมถนนหนทางเบิด
ฝนหมดคืน
เต็ม นี่
อันนี้คั่วไว้แล้วนี่ปลา
ครับ คั่วขี้คั่วหยังมันออกไว้ ปิ้ง
ปิ้งแลง
ปิ้งแลง ตำบัก
ปิ้งเนาะ
ตำบักถั่ว
มีแต่ปิ้ง ตำบักหุ่ง จังคักเนาะ
ปิ้ง ปิ้งโรยเกลือ ทาเกลือ มื้อนั้นคือมื้อนั้นล่ะ โบ้ ตัวนี้ มื้อนั้น พุ้นน่ะ กินลงไป มันบ่
ปานปลาเข็งใหญ่พุ้นเด้พี่น้องเด้ นี่แซ่บขนาดเลย
โอ้ ปลาเข็งเป็นบ่ทอเด้นี่
เนาะ
พี่น้องเอ้ย
แซ่บกว่าปลาเข็งซ้ำเนาะ
โอ้ย ยามหนาวก็หังคักเลย
เนาะ
สิได้เบิดปีเลย มันเรื่องปลาเข็งปลาก้านี่ น้ำลงนี่ข้อยยังสิบ่ได้อยู่แล้ว ข้อยบ่ายๆ เพิ่นเลาะห้วยนั่นล่ะ
แล้วปลากระสูดน้อยก็ได้อยู่เนาะ
ได้
ปลาสูดน้อยสองตัว มามีไข่นำเนาะปลาเนาะนี่เนาะ
โอ้ย ไข่นี่
ไข่นำพี่น้อง
ตัวบ่ทันไข่ ตัวกำลังสิไข่
ลาปานนี้ยังไข่อยู่เนาะปลาเนาะ
น้ำฝนมันยังบ่นั่นเด้
เบิ่งปันปิ้งแล้วแลงบ่แล้วบาดนี้เนาะ หัวหน้าเนาะ ว่าหัวหน้าที่จะได้กินตำบักหุ่งบ่ เฮ้ย ในเฮ็ดสิเลยล่ะ บักหุ่งก็มีอยู่หลังบ้านเบิด
เออ ตำบักหุ่งนี่แหละ
มองมันบ่ได้ซื้อเนาะ
เออ
ซื้อพันไร่
เนี่ย บ่ได้
กินข้าวแลงแซ่บๆ นำกันมื้อแลงพุ้นล่ะพี่น้อง
มาเด้อ
พุ้น เบิ่งปลาพุ้น
ปิ้งปลาสูดพี่น้องเอ้ยพุ้นน่ะ
ปลาสูด ปลากระสูดกับปลาก้า ปลาหมอช้างเหยียบพันเอิ้น
เออ ภาษาไทย
เอา พ้อกันตอนแลงพุ้นละ เอา เริ่มแดดแล้วพี่น้องบ้านนี้ เริ่มมีแดดแล้ว ตอนนี้ประมาณบ่าย 2 กว่า ประมาณนี้แหละเนาะ เอา เริ่มบรรเลงแล้วนี่ป๋า
โอ้ ก็เริ่มแล้ว ค่ำแล้วเด้
โอ้
ถ้า
บรรเลงแล้วเนาะ ก็เริ่มปูปลาเฮาขี้มาเบิ่งก่อนนะ มันแม่นนี่เดียว ปลาหมอช้างเหยียบ ก็คือว่าควายเหยียบ
จักช้างจักควายแล้วเหยียบลงขี้ตมเลย
แถวเฮาบ่มีช้างดอก บ่แม่นสุรินทร์ ปลาหมอช้างเหยียบเพิ่นว่า เพิ่นว่าเด้นี่ครับ พุ้นน่ะ ปาดโธ่ แต่จั่งได้กินหมดพี่น้อง ก็ตำบักหุ่งบ่ป้า
เออ
ไฟก็เตรียมแล้วเนาะ
เตรียมแล้ว ครบแล้ว
ปิ้งคาวเดียวเท่านั้นไป บ่ได้หลายคาวดอก
ซื้อเนาะ
บักหุ่งก็ฟักไว้แหละ
เรียบร้อยหมดแล้ว
อันนี้ก็เตรียมตัวกระเทียมไปสั่งไว้แล้วนี่
ตำเครื่องเลยนี่
เออ สะใจเนาะ ไวขนาดเนาะ เร็วทันใจเลยเนาะ
โอ้ย ซ่าบ่เป็น ไปเฮ็ดซ่า งูงับอยู่ บ่ได้กินจักเทื่อแหละ
ตำยั่วๆๆๆๆ แล้วก็ได้เลยแหละเนาะ
เอ้ย
แซ่บเลยแหละ
ไม่ยากนะ ตำบักหุ่งซื่อ
เอาเค็มๆ เด้อป้าเด้อ มันจั่งบ่เปลือง
มันเค็มมันได้
ฮะ
กินเทื่อละหน่อยเห็นบ่
เออ มันจั่งบ่เปลืองเด้ มันบ่เปลืองเด้ เพิ่นว่า โบราณเพิ่นว่าน้อยๆ เค็มๆ เด้
อ๋อ
บ่เปลือง
สิโพดพูดบ่
ฮะ
น้อยๆ เค็มๆ นี่ น้อยๆ นี่หมอย
โอ้ย เว้าเป็นว่าเด้อท่านนี่ บ่ได้ถอนคำพูดอย่างนี้
ปานแปรงลวดนี่เจ้า น้อยๆ ก็ได้
เอ้า เดี๋ยวจะมาเบิ่งกัน เว้าไปหลาย ป้าหลายเลย เริ่มหลายเลยนะครับนี่ เออ
จักหลาย หลาย เอ๊ะ มา
เอา เริ่มตำบักเผ็ดละบาดนี่ เอาแบบสิแล้วนี่ ครบอายุอ่ะ
ฮะ
ครบอายุ
เออ บักพริกอันนี้มันบ่เผ็ดอยู่แล้ว
โอ้ย บ่เผ็ดแล้ว อีพ่อเบิ่งเอาโลดมื้อนี้
บ่เผ็ดหวา
เออ บ่เผ็ดดอกครับ บ่เผ็ด เอา ถ้าเบิ่ง ถ้าเบิ่งพี่น้อง ปฏิบัติการนะ ป้า พายกโปได้แม่ป้าก็ได้
ว่าเป็นตาแซ่บอยู่ปลาก่าเนาะ หากินยากเด้พี่น้องเอ้ย ไข่พร้อมนี่
คักเลยเนาะ
พี่น้องเอ้ย
สุดยอดเลยเนาะ
ปิ้งคักแล้ว มันก็คักแล้ว ปิ้งกับตำบักหุ่ง
โธ่
พี่น้องเอ้ย อีสานบ้านเฮา
มันบ่ธรรมดาเด้ป้าเด้นี่ มันตัวใหญ่เด้นี่
ว้าย
ส่ำนี้แล้วว่าตัวใหญ่แล้วปลาก่ามัน
โอ้ย
5 เซนพุ้นว่าป้านี่
พุ้นแหละ
เนาะ สมอง 5 เซนมาเด้นี่
เซน 6 เซน
5 เซน 6 เซนมาเด้นี่ครับ นี่มันสรุปเข้าหัวเนาะ
เออ อยู่อ่างมั่งแหละ 6 เซน
พุ้น โอ้ แต่มันคัก มันแน่ แต่ว่าตอนนี้เอานี่ไปเสิร์ฟเบิ่งก่อนเด้อป้าเด้อ ทางพุ้นละ มีทางอาหารพิเศษไปเสิร์ฟก่อน
แก้มไปก่อน แก้มกับแก้มมัน
เด้อ บัดตำบักหุ่งจะมาเบิ่งอีกเด้อหัวหน้า โอ้ย ลูกค้าก็มาขนาดหัวหน้า
เออ ไป ไป ไป
เออ ใกล้สำเร็จแล้วพี่น้องเอ้ย บัดนี้พุ้นเอา ปลาเล็กปลาน้อยก็ได้การเนี่ยหัวหน้าเนาะ คักขนาด
ไปแล้ว
ปลาน้ำห้วยแซ่บเด้อพี่น้องเด้อ ยามนี้อย่าไปว่ามันเด้อครับนี่
ปลาไข่
เหมือนปลาพอดีมีผักติ้วผักเตือเฮาเหลือไว้เนี่ย
จะว่าเราเอาเตรียมไว้หั่น
ผักกับเฮาอยู่ข้างล่างเนี่ยพอดีเลย แม่พญามันพี่น้อง เห็นดำๆ สิมันไหม้แต่ทางนอกนะครับเด้อ ทางเนินนี่สุดยอดเลยครับนี่
พวกเรียกเริ่มบาดนี่
เพราะว่ามันนั้น เกล็ดมันแข็งเด้พี่น้อง ปลาก่าน่ะ ปลาคล้ายๆ ปลานิล ปลาที่พวกเดียวกันเนาะ ปลานิล ปลาหม้อ ปลาเข่งนี่แหละครับ นี่คล้ายๆ กัน เป็นปลาเกล็ดแข็งๆ นี่ ทางด้านนี้ตำหมากหุ่งเหรอป๋า
ครับ เริ่มลงมือเลย
หมดเท่านั้นเนาะ หมดแม่มันเท่านี้เนาะ คักตะคักป่านนี้พี่น้องเอ้ย เพิ่นเอา เปิดไฟให้เพิ่นก่อน คือบ่ตำแห้งๆ ไปแบบตับป๊อบเลย
โอ้
สากแตก อันนี่น่ะ ก้นครกทะลุพุ้นน่ะ ลองเบิ่ง คนเบิ่งหลายเด้ป้าเด้ มันได้ยอดวิวเด้ป้าดิ ฮะ
เอาปานนั้นบ่
บัดนี้
ครกแตก
ครกแตกยังบ่พอบัดนี้ เสิร์ฟถ้วยเรียบร้อยแล้ว ย่างออกไปทางนั้น ต้องกระโดดล้มอีก
บ่ ครกผมตัว
<laughs> เอาหมดทุกอย่าง เออ ปิ้งปลาอยู่ก็ตกสถานไฟอีก เอ้า ลูกค้าก็มาแล้วทางพุ้น มาละ เอ้า คักแล้ว คักแล้ว เป็นจังได๋ป๋า แล้วแหละ
โอ้ย นี่ครับ ครบเลยนี่
สำเร็จหมดแหละ
ครับ ยังเหลืออีกพุ้นน่ะ ปิ้งอยู่อีกหลาย
อ๋อ แต่ปอเราดำเนินการอยู่
ปิ้งปลาก้ามื้อนี้พี่น้อง พุ้นน่ะ อันที่ปิ้งแล้วนี่ก็พุ้นน่ะ เป็นตาคัก
พญามันผู้เดียวมาเลยแหละ บอกว่ามาโลดผู้เดียว
เออ พุ้นน่ะ จานนี่ ปลา กินลงไป พุ้นน่ะ
พอดี พอดี
เอาพี่น้อง เอา
เอาเรียบร้อยแล้วเนาะ ปอนบัดนี้เนาะ เออ เอาบัดนี้พุ้นน่ะ โอ้โถ ปลาก้าของแท้เลยบัดนี้
เอา
ในแกนมีกินอยู่บ่ กินแต่ปลาน้ำโขงนี่ ในแกนก็ได้
กินเนี่ย
กินปลาซีพีสูงสุดแล้วเนาะ ปลาก้าหากินยากอยู่เลยเนาะ มันก็บ่ค่อยมีเลย สุดยอดเลยเนาะบัดนี้
ทางพี่น้ำมืดแล้ว อุ้ย
เบิดดอก เบิดจังเอาใจ เออ เอาอยู่ครับ เอา
กินคำเยอะๆ พันเบิ่งในหน้าปลามันแซ่บเดียว ตำบักหุ่งเจ้าได้สิเลยก่อนนี้ เอา มีแต่ตัวว่าแซ่บแซ่บ
ยกแก้วใหญ่นี่
เออ ยกแก้วก่อนแล้ว
เอา ยกก่อน
เอาทาง
เสื่องกินเนาะ
พอเอาเสื่องแล้วบ่เสื่องสิเด้อ คำหมู่เพิ่นกินเบียร์เนาะ อยากอาย เจ้าให้แล้วก่อน
ก่อนสิลงมือ
อันรอบสองให้เนาะ ไอ้ฤทธิ์เนาะ ถูกต้องแล้ว โอ้ ยกพร้อมกันเลย ปานัดกันไว้พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ ป้า เดี๋ยวแกนบ่ยกนำกันเนาะ พร้อมกันเนาะ ป้าฮอดเจ้าอันยกรถ มันเลื่อนเลือนเลย อันภาพเจ้าบ่ติดเด้อ เอามือสอง ยกมือซะดิ ยก เออ มันบ่ติดเลยเมื่อกี้น่ะ ลืมกด เออ ยก <laughs> ยกมือ ยกมือ
เบียร์ซื้อบ่
เออ ยกมือ ยกมือ เมื่อกี้ยังบ่ติดเลย เออ แบบนี้แม่ เออ เอา เอา โอ้ ที่เอาหลายๆ โอ้
โอ้ พี่น้องทิพย์ตำมึงก่อน
เออ ได้การแล้ววันนี้ คักแล้ววันนี้
จับมันกองพี่น้องเลย
เอา ส่ำนี้แหละเนาะ ส่ำนี้ได้พาเดี๋ยวค่อยกันพันบ่ไหวเด้ บ่ได้อยากไปเลย ค่อยเจ็บท้อง ค่อยได้ไปเข้าห้องน้ำพุ้น
เจ้าบ่นั่นล่ะ เจ้าถ้ายืนหน้าอยู่หั่นล่ะ เจ้าบ่อยาก
ค่อยได้ไปเข้าห้องน้ำพุ้น บ่ไหว
มา มา เอาละ เอาคลิปนี้สำหรับคลิปนี้ก็ขอปิดไว้ก่อนนะพี่น้อง
เออ บ่นำกินน้ำ เออ
มันแซ่บ
เออ เอามื้อๆ จังกันซอยจุ๊เนาะ
ครับ
เอาถือเรียกก่อนจังว่ากัน เอา ตอนนี้แหละครับ
ครับ
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับเด้อ สวัสดีครับผม โอ้แม่ สุดยอด สุดยอด สุดยอด